สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง ครับผม เจอกันกับPHAN channel เหมือนเดิมนะครับผม พี่น้องฝนตกกระน้ำขึ้นอีกคือเก่านะครับ วันนี้สิพาพี่น้องไปดักตะข่ายมองไว้นะครับผม เพื่อได้ปลานะครับผมแต่ว่าก็ได้แน่นอนแหละนะครับ เอาจะได้ปลาแบบไหนเนาะ ส่วนจุ่มสายหลากก็ลงไปข้างหลังนะครับเมื่อกี้เห็นแบบแบบเดี๋ยวดักตะข่ายเสร็จแล้วก็สิลงไปหา หาจุ่มสายลานะครับเพราะทั้งนั้นเอาหลอบไปนะครับ คนละอยู่ฟังทางสระของลุงเนาะครับเนาะแต่พันสิลงมาทางทางคลองนะครับ เอาตะข่ายมาปากมึงนะครับ ไปครับ ตัน ตันมาเร็ว ตัน กับตันมาเป็นมูนะครับบักอ้วนมามาบักอ้วนติดสาวครับผม <laughs> ก็มาแล้วทางนี้ทางนี้น้องน้ำดันขึ้นมาพี่หมดแล้วนะน้ำดันขึ้นมาหมดแล้วนะครับหมองเก้าที่พันมาหาจับอึ้งจับกบนะครับน้ำดันขึ้นมากับปลาปลาขึ้นมานะครับปลาใหญ่นะครับที่พากันมาเอาปลาจุ่มสายลากอะงวดนั้นก็น้ำขึ้นมาอย่างสี่แหละครับนะครับแล้วมันก็ปลาขึ้นขึ้นมาว่างไข่กันนะครับมีแต่ปลาคอปลาคอธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวสวยๆนี่ก็เกิดน้ำยุบลงไปย่ำเลยก็จุ่มสายลากก็สิมาลุยนะครับ ทุกคนน้ำขึ้นมาถึงหนีเลยนะครับ มันดันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นคลองเก่านะครับ ที่ท่านเอาเอ่อห่วยห่วยห่วยถึงไดเนาะนี่เนาะถ่วมบ่นี่ท่านเอาโอ้น้ำดันมาเสมอครับแก เดี๋ยวนะครับ ขึ้นไปทางคุณลูก โกโก้ มาทางนี้ น้ำขึ้นแห้งนะครับ มันผมทางฝามันก็สิบืนขึ้นมานี่เนาะครับเนาะ ไปเอารอบมันดักไปหมุนๆ ต้นมันก็สิดักดักตะไคร้ลงนี่เนาะครับพี่น้อง ครับทุกคน ขึ้นบ่หลายเท่าใดนะครับ ข้างล่างนะครับพี่น้อง นะครับข้างล่าง ไปทางนั้นนะครับ ทางสิดักตะไคร้ไว้นะครับ จุ่มไฟล่าก็ลงไปฟังทั้งบุญนะครับไปดัก ตรงดักรอบ ดักรอบ นะครับบ่เสียเวลาเดี๋ยวดักดักรอบดักไอ้ ตะไคร้ไปก่อนครับ กัปตัน ตันเห็นยังลูก เอาน้ำมากินน้ำพี่น้อง ตะไคร้ปากนึงเนาะ ลงมันก็ลงมุมพุ่นนะครับ
แต่แต่เฮ็ดนั่นล่ะ
เอาเห็ดออกอยู่บ่
เฮ็ดน้ำเพิงกินเป็นอยู่บ่
เห็ดเพิงบ่
เออ
เห็ดเพิงข้ามบ่
บ่สีคือสี
หรือเห็ดเพิงไอ้ไอ้ผม
บ่เพิงข้ามมาละเพิงที่ว่าเพิงลื่นๆน่ะนะบ่ขมน่ะ
เออเออเออสีเหลือง
สี เออ
แต่คนเขาจับแล้วมันสิซ้ำซ้ำตามนิ้วเลยเด้
เออเออเออ
เอาออกคือบ่
ออก ขายได้หลายโลแล้วได้ล่ะ
เจ้าไปเก็บแถวใด
ได้บ่ปลาเหรอ
โอ้ยกำลังมาดัก
โอ้นั่นละปุ่นเดี๋ยวข่อยไล่สอนกุ้งน่ะ
กำลังมาดักนี่ล่ะ
ผู้ว่าปลาหลายหลายเลยเนี่ย จะมาหาหอยเขาจักโลนะ เออดีแล้วล่ะ
พี่น้อง ตะเพียนตัวที่สวยครับ
Wow.
ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ พี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้วดิ ปลาตะเพียนเด้อพี่น้องเด้อ ไปลงไป ตัวใหญ่เติบได้เลยครับพี่น้อง ทุกคน ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ปลาตะเพียนตัวงามอยู่นี่ว่ามันหลุด พอใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วแลนต่ำเลยนะครับ มันแลนต่ำเลย ปลาตะเพียนมันขึ้นมากครับ เออมีปลาตะเพียนนะพี่น้องเด้อ ครับผม ทุกคน วันนี้พันกว่าสิไปไล่ปลานะครับไปไล่ปลาอยู่ข้างบนนะครับ ทางพูดนะครับ ทางที่เขาไล่เก็บไล่หอยเก็บหอยอย่างในคลิปเก่าๆแล้วผมไล่ลงมานะครับไล่ลงมาหาหามองเอานะครับ มองตะไคร้มองพันเอามาปากเดียวนะครับผมก็ ปาก ปากใหญ่แห้งพี่น้องปลาหน่อยๆสองนิ้วสามนิ้วนี่บ่ติดนะครับ เอาเอาปลาใหญ่เนาะเอาปลาใหญ่อย่างเดียวปลาหน่อยก็ให้เขา ไปเดินพันต่อไปแต่พันต่อไปนะครับพี่น้อง ไปครับ ไปไล่ทั้งหนานะครับ เป็นจังไดหอยได้บ่หอยอ่ะ
แต่ตั้งหอยแต่ทั้งปลาเลย
แต่ยังว่าปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมันบ่มันบ่อยู่เป็นโตเด้เนาะมันบ่อยู่เดียวๆเด้เนาะ
ไม่ไม่มันอยู่เป็นเพื่อนนี่ละอยู่เป็นฝูงนี่ละ
มันอยู่เป็นฝูงเด้เนาะ
มันก็มาอีกไปได้ล่ะ
พุ่นละว่าสิลงไปไล่ทั้งหน้าพุ่นละครับ
เออเออเออ
ลองไล่มันมาเบิ่งเผื่อมันมีมีหมู่มีหยังมาซั่น ครับ
ไล่ซอย
เออ เออว่าแม่นนั่นมันหลุดแล้วออกไปแล้วเด้ทีแรกกัน มันวนกลับขึ้น กระปุกออมสินบ่ได้มานำนะครับ กระปุกออมสินมานำนี่สิม่วนครับก็นี่ มองนี้มองเที่ยวสิลงได้เนาะครับเนาะ เนาะ มองเที่ยวสิลงได้ ลงมองนี้เลยครับ มีปลาอยู่ดินี่ มีปลาอยู่ดิพี่น้องพูดพูดตั้งพูดตรงนี้ สรุปได้ปลาตัวเดียวนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เต้ยครับผม ครับมาให้ยายเล็กเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป
หนอนมันตัวเบลอเลย อืมเอาหนอนออกให้หน่อย
ไหนอ่ะ หนอนยังมาอยู่กับผักหวาน ไหนวะ ผักหวานครับ หน่อไม้ก็เต็มอยู่เนาะ
ว่าใสอ่ะ
ครับสำหรับคลิปไปดักตะไคร่มองนะครับผม ท่านก็จะขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมลงไปดักตะไคร่มองผู้เดียวครับผมทีมงานไม่ได้ลงไปนำ นะครับ ที่จริงมันติดติดแล้วมันหลุดนะครับแล้วมันเป็นไรไรแล้วมันกลับขึ้นมา กลับมาติดอีกคือเก่านะครับพี่น้องเนาะปลามื้อนี้เขาจะอยู่เป็นฝูงเนาะแต่ตอนแรกก็ว่าแรงๆค่ำๆเนี่ยก็สิลงไปยามมื้ออีกทีนึงกับตอนเช้านะครับ ครับผมอันนี้ก็ให้ยายเล็กเฮ็ดนะครับ ก็ ไว้ต้มนะครับถ้าเจ้าสิแกงใส่ผักหวานน้ำมัน นะครับผม สำหรับคลิปไปหาปลากะ ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ